พี่วิโรจน์หัวร้อนลั่นถ้าเจอสสปูอัดเนี่ยผมชกไปแล้วสสวิโรจน์นะเขาได้บอกว่ากรณีของคุณชัยยัมพวานเนี่ยคงจะมีการตัดสินใจร่วมกันของเพื่อนสสด้วยกันในเร็ววันนี้แล้วเราเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจโดยส่วนตัวเนี่ยผมไม่พอใจอย่างมากนะตอนนี้เนี่ยคือพยายามจะคุมความรู้สึกขอยืมคำพูดคุณหมอชลน่านได้ไหมคือถ้าเจอเนี่ยผมชกไปแล้วเขาบอกงี้นะคือถ้าเกิดผมเจอเนี่ยผมชกไปแล้ว แล้วก็ในโลกออนไลน์นะได้มีการตั้งข้อสังเกตถึงคุณวิโรจน์ด้วยนะคะว่าฟังในคลับเฮาส์มาบอกว่าส่วนหนึ่งที่พรรคก้าวไกลเนี่ยไม่กล้าเปิดเผยรายชื่อคนโหวตช่วยปูอัดเพราะหนึ่งในนั้นเนี่ยมีวิโรจน์ลักขณาอดิศรที่โหวตช่วยปูอัดแต่ภายหลังเนี่ยวิโรจน์ก็เปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นจอดำคือกลัวคนเขารู้ว่าวิโรจน์อ่ะมันตอจุดๆๆมันจะสะเทือนกันทั้งพรรคจากกรณีที่นายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะได้โพสต์ Facebook แสดงความเห็นส่วนตัวนะสิบสองข้อหลังจากที่ได้ฟังนายชัยยัมพวานเนี่ยแถลงข่าวนะสรุปว่าแม้นายชัยยัมพวานแถลงน้อมรับมติพรรคแล้วก็ขอโทษแต่ไม่ได้สำนึกยอมรับกับพฤติการเข้าข่ายคุกคามทางเพศแม้แต่น้อยไม่ขอโทษต่อผู้เสียหายอย่างจริงใจซึ่งตอนนี้นะก็ยังไม่มีการเปิดเผยรายชื่อและก็ผลลงมติในครั้งนี้นะโดยอ้างว่าเป็นมติลับนะคะซึ่งก็ยังเป็นที่จับตามองกันอยู่นะคะในขณะที่ทางด้านของนายวิโรจน์ลักขณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลเนี่ยได้ทวิตข้อความผ่าน X นะคะแล้วก็พร้อมแท็กกับนายชัยยัมพวานนะคะระบุว่าคุณชัยยัมพวานสิ่งที่คุณทำในวันนี้ไม่ใช่การสำนึกผิดเป็นเพียงการแสดงเพื่อให้ตนปฏิเสธความรับผิดแถมยังมีการนำเอาข้อมูลของผู้เสียหายมาเปิดเผยทำให้บุคคลอื่นทราบว่าผู้เสียหายเนี่ยเป็นใครเป็นการกระทำซ้ำต่อผู้เสียหายคุณหมดอนาคตและไร้ที่ยืนในสังคมแล้วโดยก่อนหน้านี้นะคะนายวิโรจน์เนี่ยก็ได้ทวิตข้อความหลายครั้งนะเช่นหากภายในวันที่สี่พฤศจิกายนเนี่ยยังไม่มีการยอมแถลงข่าวยอมรับมติพรรคหรือว่ายอมรับว่าตนเนี่ยมีพฤติกรรมล่วงละเมิดทางเพศไม่ขอโทษผู้เสียหายอย่างตรงไปตรงมาไม่เสนอเยียวยาผู้เสียหายอย่างเป็นรูปธรรมย่อมถือว่ามีเจตนาไม่ปฏิบัติตามมติพรรคผมและเพื่อนสสทุกคนจะเสนอให้ขับสิ่งมีชีวิตผู้นี้ออกจากพรรคนะคะล่าสุดนะคะก็เป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงกันอีกแล้วค่ะเมื่อคุณวิโรจน์เนี่ยได้มีการพูดในรายการรายการหนึ่งนะถึงกรณีนี้เขาบอกว่าการโค้งคำนับนะครับไม่ได้หมายความว่าขอโทษแต่การโค้งคำนับของคุณชัยยัมพวานผมยืนยันว่าผมดูมาตลอดเป็นการแสดงเป็นการแสดงให้เพื่อตัวเองเนี่ยพ้นผิดเท่านั้นไม่ได้มีความจริงใจในการขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นเลยไม่มีท่าทีใดที่จะขอโทษผู้เสียหายไม่มีความสำนึกว่าสิ่งที่ตนเองทำเนี่ยไม่ควรทำแล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำแล้วก็เป็นการคุกคามหรือล่วงละเมิดทางเพศซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่เป็นไปตามมติของกรรมการบริหารพรรคไม่เป็นไปตามที่เพื่อนสสเนี่ยได้ลงมติร่วมกันผมยืนยันว่าเพื่อนเราทุกคนเนี่ยยืนยันว่าสิ่งที่คุณชัยยัมพวานทำเนี่ยเป็นการล่วงละเมิดทางเพศแต่เสียงโหวตที่ยี่สิบสองเสียงหรือกี่เสียงก็แล้วแต่เนี่ยมองว่าสัดส่วนของโทษเนี่ยอาจจะไม่ถึงการขับพ้นพรรคนะคะแต่ก็มีมติร่วมกันว่าเขาเนี่ยจะต้องยอมรับแล้วก็ขอโทษแต่ปรากฏว่าสิ่งที่เขาแสดงออกรู้สึกว่าจะเป็นเมื่อวานนี้และที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้มีท่าทีอย่างนั้นดังนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราคงจะต้องมีการประชุมของคณะกรรมการบริหารพรรคซึ่งผมก็ไม่ได้อยู่ในนั้นแต่เชื่อว่า วิเคราะห์แล้วก็พบว่าเขาไม่ได้ปฏิบัติตามมติพรรคก็คงต้องมีการเรียกประชุมสสและก็กรรมการบริหารพรรคให้ทบทวนสถานภาพการเป็นสมาชิกภาพของเขาอีกครั้งหนึ่งในเร็ววันนี้อย่างแน่นอนแล้วก็สิ่งที่ผมเรียกว่าเป็นความชั่วร้ายที่สุดเป็นสิ่งที่แย่ที่สุดคือการเปิดเผยข้อมูลบางส่วนจากการแถลงข่าวของคุณชัยยามพวานที่เชื่อมโยงไปถึงผู้เสียหายทำให้คนในครอบครัวคนรอบข้างใกล้ชิดของผู้เสียหายเนี่ยพอที่จะคาดเดาได้ว่าผู้เสียหายเนี่ยเป็นใครผมไม่รู้ว่าคุณชัยยามพวานเนี่ยทำไปเพื่ออะไรจะเจตนาหรือไม่เจตนาเนี่ยผมไม่อาจรู้ได้แต่สิ่งสำคัญนั้นโดยสามัญสำนึกของความเป็นมนุษย์ที่มีศีลธรรมอยู่ในใจพึงต้องรู้ว่าไม่ควรกระทำเพราะเป็นความเลวร้ายที่สุดแต่คุณชัยยามพวานก็ทำซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าทำไปเพื่ออะไรซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมคิดว่าคงจะมีการตัดสินใจร่วมกันของเพื่อนสสด้วยกันในเร็ววันนี้แล้วเราเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจโดยส่วนตัวเนี่ยผมไม่พอใจเป็นอย่างมากนะตอนนี้คือพยายามจะคุมความรู้สึกขอยืมคำพูดคุณหมอชลน่านได้ไหมคือถ้าเกิดผมเจอเนี่ยผมชกไปแล้วก่อนหน้านี้ค่ะนายวิโรจน์นะคะก็ได้โพสต์ข้อความถึงนายชัยยามพวานในช่วงหาเสียงเลือกตั้งนะคะโดยเขาบอกว่าโดยนายวิโรจน์เนี่ยได้ชื่นชมนายชัยยามพวานนะว่าปูอัดเนี่ยเป็นคนทำงานที่พรรคก้าวไกลร่วมกับผมมานานเป็นหนึ่งในคนที่ผมเนี่ยไว้ใจมากที่สุดและก็มั่นใจว่าเขาเนี่ยจะเป็นผู้แทนราษฎรที่ชาวจอมทองเนี่ยภาคภูมิใจครับในขณะที่โลกออนไลน์นะได้มีการตั้งข้อสังเกตถึงคุณวิโรจน์ด้วยนะคะว่าเขาบอกว่าฟังในคลับเฮาส์มาเขาบอกว่าส่วนหนึ่งที่พรรคก้าวไกลไม่กล้าเปิดเผยรายชื่อคนโหวตช่วยปูอัดเพราะหนึ่งในนั้นเนี่ยมีวิโรจน์ลักขณาอดิศรที่โหวตช่วยปูอัดแต่ภายหลังวิโรจน์เนี่ยเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นจอดำคือกลัวคนเขารู้ว่าวิโรจน์อ่ะตอจุดๆๆนั่นเองมันจะกระเทือนไปทั้งพรรคซึ่งทางด้านของเพจสติคาลูนะคะก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะเขาบอกว่าจริงหรือเปล่าคะคุณวิโรจน์ต้องออกมาพูดความจริงนะคะเพื่อตัวคุณวิโรจน์เองอย่าไปยอมค่ะซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนะเราต้องติดตามกันต่อไปค่ะ